สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube ที่น่ารักทุกๆท่านครับวันนี้มีของที่สวยงามๆจะมานำเสนอครับ คลิปนี้จะพามาดูไฟเตอร์นะครับ ฟูโซไฟเตอร์ หก เอ็ม หกหนึ่ง นะครับราคาประหยัดครับ ราคา หกแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับตัวนี้ นำหัวเข้ามายังไม่นานครับ สดๆใหม่ๆ นะ พวก หัวเก๋งนะครับ อุปกรณ์ในหัว นะครับเดี๋ยวจะพาดู หยอดดูหัวเก๋งภายนอกกันก่อน เออ ใครพูดลับหลังมา พวกอุปกรณ์นะครับ <coughs> หัวเก๋ง พวกบันไดชายบันไดนะครับก็โอ้หัวคันนี้สดนะ นะครับสดนะครับ ดูตามตะเข็บนะครับสดแค่ไหนดูเอา นะครับคันนี้สวยจริงครับคันนี้ ตั้งให้เครดิตเสี่ยจูครับนำเข้ามานะ ดูเอาครับไม่พูดมากแล้วกัน พยายามตามไม่ทันครับ พยายามตามให้ทันนะครับ ถ้าเราพูดเยอะก็หาว่า อยากขายครับตามไม่ทันแล้วกัน นะ ดูก็รู้ครับรถแบบไหนแบบไหนนะครับ ไม่อธิบาย อะไรเยอะแยะนะครับ ตัวนี้น่าจะรื้อแอร์เอาไปทำ นะครับ โอ้น็อตน็อตยังเงาเงาอยู่เลย อุปกรณ์น็อต ยังเดิมๆแบบคล้ายๆออกมาจากโรงงานเลย นะ โอ้เดี๋ยวว่ามีมีคู่มือด้วยวะ โอ้คันนี้เดิมจริงๆนะ โอ้ คันนี้มีคู่มือมาด้วยเลย มีคู่มือเส้นทางการเดินรถมี หลายอย่าง ก็มาเดิมจริงๆคันนี้ ใครที่หาอยู่รีบเลยนะคันนี้นะ เป็นเป็นเบาะนั่งตรงกลางเลยนะ เป็นเบาะนั่งตรงกลาง นะครับ พวกอุปกรณ์พวกนี้อยู่ที่นี่ครับนี่ เขาแกะออกเอาแอร์ไปซ่อมครับ นี่ อ๋อมีเก๊ะอันนี้มาให้ด้วย มีทั้งเป็นเก๊ะมีทั้งเป็นเบาะนะครับนี่ มีเก๊ะให้ด้วยครับ ไม่เอาเก๊ะ อันนี้ของเดก้าอันนี้ของเดก้า อีซูเดก้า อันนี้ของมัน คันนี้สวยนะคันนี้นะ ให้เพื่อนๆได้ดูเลย นะครับ สวยครับ ใช้งานน้อยมากครับคันนี้ เป็นหัวเก๋งที่ใช้งานน้อยจริงๆครับ นี่นะครับดูจากตรงนี้ก็รู้ถ้าเกิดเปิดปิดบ่อยๆนะ นี่นะ พวกชุด เพลาข้างหนามากเลยเพลาข้างฟูโซ พวกน็อตล้อนะครับ เสื้อเพลานี้สดดีนะ นะครับ ถังน้ำมันสีแดง อันนี้ชุดเต้าแหนบนะครับ แคสซีนี้ไม่ใช่ แคสซีนี่เอาทิ้งไปเลย เพราะว่า เราใช้แคสซีไทย น่าจะเป็นแคสซีอีซูซุหรือว่า ยู ดี นิสสันสองรุ่นเฮ้ยแต่เสื้อเพลาทำไมมันใหม่แท้วะ มึงไม่เบรกหรือไงวะเนี่ยทำไมมันไม่มีรอยไหม้รอยอะไรเลย หรือว่าไม่เหยียบเบรก เอารองเท้าถูเอาเหมือนจักรยานสมัยเก่าหรือไง ปกติถ้าเบรกมันต้องดุมสีแดงๆสิ เนี่ยถ้าเบรกมันต้องเป็นอย่างนี้นะ ถ้าเวลาเหยียบเบรก รถใช้งานต้องอย่างนี้ครับ แต่อันนี้มึงไม่ใช้งานหรือไงวะเนี่ย ฮะ เดี๋ยวทีละคันแหม คอยรีวิวทีละคัน
สดอีหลีสดอีหลีคันนี้
มี
ไม่สองไม่สองแสน แต่จะไม่แท้ต้องมาต้องดุด
เอารีวิวทีละคันก่อนเดี๋ยวค่อยมาคันนี้ อันลูกค้าเพิ่นกระโทษนำมาสั่นเพิ่นอยากได้รถ ข่อยก็จักสิ ยกได้บ่อย่าว่า นี่ครับ สวยจริงๆครับคันนี้ครับ ห่วยเดี๋ยวเบิ่งดีๆเนี่ยยังไม่ติดขวมเนี่ยเลยทางนี้ไหม
มันมีแล้วตกแล้ว
อู้รถชุดนี้มันคืองามถูกป่ะเสียจู ป๊า
มี
ด บ่ผิดหวังเลยวะ รถการใช้งานหน่อยบ่คักดีคันนี่เบิ่งขอบประตูเบิ่งกรประตูปิดเปิด แต่ว่าคัสซี่มันคือคัสซี่เดิมๆมันคือขาดแล้วจ้ะวะเนาะ
น้ำเข้มน้ำเข้มน้ำเข้ม
เออจอดถิ่มไว้ดิเนาะ โอ้ย
ซี่รถขยะบ้านผมได้มาสองเสียบ เห็นต้นพร้อมเดือน
เออสงสัยสิเป็นรถจังสันล่ะนี่
เรียกประกอบเลย
สงสัยสิเป็นรถขยะรถหยังเป็นสั่งของญี่ปุ่น แต่ว่าโตรถนี่แม่บ่ช้ำบ่หยังเลยวะ ดูดูหม้อน้ำดูหน้าหม้อน้ำนะ หน้าหม้อน้ำยังขาวโพลนอยู่เลยครับ ข้างใน ดูความสดของเขาโอ้ยคืองามแต่น้ำหม้อน้ำนะ โอ้ยผู้ใดอยากได้ฟูโซคือผมมาเอาคันนี้นะ ปาด คันนี้ต้องโดนครับ มีรายละเอียดปลีกย่อยเยอะมากครับ ต้องโดนต้องโดน เดี๋ยวไปดูฝั่งปั๊มกัน นะครับ ประตูยังเข้าร่องอยู่ดีอยู่เลย โอ้ ใต้หัวยังดีๆอยู่ไหม ใช่ไหม เออพวกอุปกรณ์พวกนี้ยังดีๆอยู่เลย อันนี้ยังเงาๆอยู่เลยไหม คันนี้คือตัดมาทั้งคันจริงๆนะ ดู ไม่มีแบบว่าเอาเครื่องอะไรมาสวมใส่นะครับมาทั้งคันอย่างนี้แหละ ชุดเฟืองท้ายคันหน้า มาอย่างนี้เลยครับ โอ้คันนี้สตาร์ทเครื่องขึ้นนี่น่าจะเสียงดีมากๆครับคันเร่งไฟฟ้าครับ ทุกวันนี้ไม่ต้องเปลี่ยนนะมันมีกล่อง กล่องคันเร่งไฟฟ้าครับ โอ้ มาอย่างนี้เลย อ่ะสำหรับคันนี้ ใครอยากจะได้ก็ เอาเงินมา ใครอยากจะได้ก็เอาเงินมานะครับ
ไปก็ไป
น้ำแตกว่าเสียจู สงสัยน้ำหม้อน้ำอ่ะ เอาหัวลงดูว่าน้ำอะไรไหลออกมาน้ำแตกเจ้าเห็นบ่นี่ เจ้ายกบ่เบิ่งอย่างมันเป็นอย่างบุญ เดี๋ยวไปดูบานหน้าว่าน้ำออกมาจากตรงไหน ส่วนไอ้พวกนี้ที่เห็นว่าเป็นสนิมมันไม่เกี่ยวครับมันเป็นเหล็กส่วนแยกออกจากหัวครับ ขัดขัดออกแล้วก็พ่นสีใหม่ครับ ขอแค่ว่าหัวมันไม่เป็นสนิม ไม่มีชนแน่นอนคันนี้ เฟรมหัวอย่างดี ไหมข้างประตูไหมขัดออกนี่ที่จริงเงาดีแต่ว่า มีล็อก เซ็นทรัลล็อกมี เซ็นทรัลล็อกมีล็อกประตูฝั่งซ้ายมีอะไร พวกประตูประตูไม่ขาดเลย อ่ะเดี๋ยวจะเปิดฝากระโปรงหน้าดู ไม่เท่าไหร่วะเนี่ย ดูไม่ได้ อู้รู้แล้วอืมมันเป็นรถ มี พี ที โอ นี่นี่ไง นี่ครับ พี ที โอ น่าจะเป็นรถขยะล่ะ ปั่นปั๊มปั่นหางขยะ ไม่ใช่ตัวยกดำนะครับเป็น พี ที โอ นะครับ ก็คือเกียร์ฝากนั่นแหละใช้ธรรมดา แปลงเป็นตัวยกดำได้เลยนี่ ในนี้ก็ยังใสกิ๊กอยู่เลย แค่ล้างออกแค่นั้นนะครับ คันนี้สวยจริงๆคันนี้สวยจริงครับอย่าเพิ่งเอาลง ดูอยู่ไหม มาเบิ่งฝากระโปรงเปิดฝากระโปรงแล้วน้ำแตกออกจากไสนี่ เอ๊ะ เปิดขึ้นมึงดู เอาตู้เอเจ้าแกไปใส่
แกไปแล้ว
แกไปยัง
แกไปล้างไว้
โอ้ไปล้างไว้โอ้ข้างในยังดีๆอยู่ เอ๊ะมันไหลออกจากไหน
นี่นี่บอลบอลระบาย
โอ้ โอ้ยไฟตาใสเจ๋วเลยมันรุ่นนี่ไหม มึงเนี่ยได้หนีไหม เอา เอาละครับไปดูคลิปหน้าครับคันนู้นครับสำหรับคลิปนี้ก็ใครอยากจะได้ก็ เข้ามาเลยครับร้านเสี่ยจูนะครับอุปกรณ์ทุกอย่างใส่ครบเต็มครับคันนี้สวยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ